มาเอาวะเอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับคู่นี้ครับจับตามองครับนะคู่หยุดโลกของวันนี้เลย
โอ้โห ถ้าช่างอ่อนชนะอาชีพเพิ่มไปอีก 2,000
นะครับคู่นี้เป็นคู่หยุดโลกครับ
จากผู้ใหญ่นบ
ชิงที่หนึ่ง ใครจะเป็นที่สุดของรุ่นนี้หัวลาก
ก็ได้เต้
open
สี่รองมา10,000เอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับทุกท่านห้ามกระพริบตามีกล้องโทรศัพท์หยิบขึ้นมาครับ track A ช่างอ่อนระยอง track B ช.เจริญเทอร์โบ
เทอร์โบ ชิงไฟนะครับชิงไฟนะ ชิงไฟนะครับชิงไฟ
ค่อยๆเข้าครับ track B ค่อยๆเข้ามาครับ
ช.เจริญค่อยๆเข้าครับขอดวงมนติดครับขอดวงมนติดค่อยๆเข้าช้าๆครับช.เจริญ
ดวงเดียว
ดวงเดียวพอ
ดวงเดียว
เรียบร้อย